ตะลึงเลยนะครับผมกระถางนี้นะครับแตก2หน่อเลยนะครับผมใช้สูตรไหนวันนี้นะครับผมมีคำตอบให้นะครับรวมถึงสมาชิกใหม่อย่างหงสุวรรณก็แตกขึ้นมานะครับหน่อใหม่นะครับผมเดี๋ยวจะเลี้ยงให้โตนะครับก่อนจะเข้าไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับผม FC ทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับมาอัปเดตเลยนะครับหลังจากที่ใช้เวลาทดลอง1อาทิตย์นะครับผมกับปุ๋ยสูตรนี้นะครับผมทำให้แตกหน่อเร็วนะครับเราไปดูกันผมใช้อะไรบ้างอันดับแรกเลยผมใช้นมจืดนะครับ1กล่องแบบนี้นะครับ M100 นะครับผมแล้วก็น้ำปูนใสนะครับนี่นะครับแล้วก็ ในกระปุกขาวนี้จะมีชูรสแล้วก็ฮอร์โมนผักนะครับผมนี่แล้วก็ ขวดหนึ่งนี้นะครับผมเป็นฮอร์โมนไข่นะครับส่วนอันนี้นะครับเป็นโอวัลตินนะครับที่ผสมสำเร็จมานะครับมีประโยชน์มากๆนะครับผมลองดูว่าใช้ยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็จะนำนมจืดนะครับที่หมดอายุแล้วนะครับมาเทใส่ภาชนะที่จะผสมตักโอวัลตินผงลงไป1ช้อนโต๊ะแบบนี้นะครับผมจากนั้นตามด้วยอะไรนะครับผมตามด้วยชูรสนะครับผมชูรสประมาณนี้นะครับลองทำตามผมเพราะว่าผมใช้สูตรนี้นะครับชูรสช่วยในการเร่งในการลากเดินดีไปหาอาหารได้เร็วเนี่ยบอนสีแล้วก็จะแตกหน่อได้ดีนะครับผมก็แล้วก็ต่อไปนะครับไอ้ฟ้าๆนี่คือฮอร์โมนผักนะครับผมใช้ประมาณ 6-7 เม็ดนะครับ ก็ใช้อย่างเงี้ยนะครับ1อาทิตย์ลองดูนะครับว่าจะมีผลเสียกับบอนไหมนะครับตามด้วยนะครับผม M101 ฝาแล้วก็ฮอร์โมนไข่นะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับผมสูตรนี้นะครับเข้มข้นคูณ10เร่งเลยนะครับเร่งสุดยอดนะครับทันขายแน่ๆนะครับผม ปิดท้ายด้วยน้ำปูนใสนิดหน่อยพอนะครับผมแบบนี้คนทุกอย่างนะครับให้เข้ากันนะครับคนให้ละลายเลยนะครับเพราะว่าฮอร์โมนผักเป็นเม็ดนะครับแล้วก็ละลายช้าเราจะได้แบบนี้นะครับผม วิธีการใช้ผมก็จะนำไปรดราดนะครับกระถางละ2ช้อนโต๊ะเลยนะครับผมลองทดสอบนะครับผม1อาทิตย์นะครับผมอยากรู้ว่า พวกบอนสีที่เราย้ายกระถางใหม่เนี่ยเขาจะแตกหน่อขึ้นมาใหม่ให้เราไหมที่เราจะทำการแยกหน่อในอนาคตเนี่ยผมก็ลองมานะครับ1อาทิตย์เต็มๆเลยนะครับก็ สรุปให้เลย confirm ให้เลยว่าเห็นผลมากๆนะครับผมก็ลองนำไปใช้ได้นะครับสูตรนี้นะครับเรารดราดไปเลยนะครับผมราด กี่วันนะครับผม ถ้าเอาแบบผมนะครับผมเด็ดเดี่ยวนะครับผมราดทุกวันโอเคราดทุกวันตอนเย็นผมก็รดน้ำปกติหรือไม่ก็ไม่รดเพราะเราแช่ในกระบะถูกไหมแต่ว่าถ้าเราราดปุ๋ยเนี่ยเราก็รดไปตอนเช้าๆนะครับผมแบบนี้นะครับนี่ราดแบบผมไปเลยดูลูกชายผมโตเร็วมากนะครับชายชนเนี่ย แล้วก็ตอนนี้เขาจะทิ้งใบแล้วอย่างนางใหม่ที่แยกหัวออกมานะครับแยกหน่อออกมาตอนนี้เขาก็เต็มที่แล้วนะครับนี่เขามี3ใบตักตอนแรกนะครับมี2ใบนะครับส่วนนางใหม่ที่ผ่าหัวนะครับก็เริ่มเจริญเติบโตแล้วก็ฟื้นฟูตัวเองได้ดีนะครับ สูตรนี้นะครับช่วยบำรุงทั้งหัวให้หัวโตนะครับผมหัวบอนเนี่ยใหญ่เท่าไข่ไก่ได้เลยนะครับผมใบสวยใบงามทุกอย่างเลยนะครับลองดูนะครับผมลองนำไปใช้แล้วก็ปรับปรุงใช้กับสวนของเพื่อนๆได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าเห็นผลมากๆสูตรเร่งนะครับคูณ10นะครับ ไม่ว่าจะรากไม่ว่าจะหน่อไม่ว่าจะหลอดนะครับไม่ว่าจะกัดสีนะครับ ก้านก็แข็งแรงนะครับสุดยอดนะครับผมก็อันนี้นะครับผมได้เคลียร์ใบเหลืองออกนะครับเพื่อที่จะให้เขาแตกใบใหม่ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ลดราดลงไปนะครับในกระถางอีเหนาอีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่นกกระทาก็ไม่น้อยหน้านะครับดูกอของนกกระทาสิครับเพื่อนๆ FC ทุกคน สุดยอดเลยนะครับสูตรนี้นะครับผมไอพวกบอนเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับผมบอกเลยว่าสุดยอดมากๆส่วนชายชนลูกชายเนี่ยเขาใบเหลืองเพราะว่าเขาจะทิ้งใบนะครับผมก็เด็ดทิ้งนะครับส่วนใบใหม่เกิดมาก็ป้ายสีมาให้นะครับสวยๆไปอีกนะครับผมนี่ลองดูนะครับลองนำไปใช้และปรับปรุงนะครับดูชายชนผม ขนาดตั้งแต่2ใบมี2ใบ2นิ้วนะครับตอนนี้ใบเต็ม4นิ้วละนะครับผมส่วน คุณนายเนี่ย กุสุมานะครับเมื่อวันก่อนนี่ผมลองสังเกตเมื่อคราวก่อนนะครับเขาแตกมาแค่หน่อเดียวนะครับตอนนี้เขามีเป็น2หน่อนะครับเห็นไหมนี่ดูตรงปลายนิ้วที่ผมชี้นะครับอันแรกนะคือหน่อแรกที่ออกอัน2ก็คือหน่อที่2นะครับส่วนในสมาชิกใหม่นะครับอย่างหงสุวรรณเนี่ยนะครับผมดูนะครับผมก็จะเลี้ยงให้โตนะครับแล้วก็จะทำการแยกกระถางให้เขาอีกทีในอนาคตนะครับบอกเลยว่าผมรับมายังไม่ถึงอาทิตย์นะครับดูเขาแตก หน่อขึ้นมาให้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมอีเหนาผมเนี่ยดูก้านดีโอ้ยแข็งแรงมากนะครับยังไงนะครับผมหากชอบ คลิปนี้แล้วก็สูตรปุ๋ยสูตรเร่งคูณ10นะครับก็ลองนำไปใช้ได้นะครับผมบอกเลยว่าเห็นผลมากๆทันใจในการขายนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย